เมื่อเทคโนโลยีการแพทย์ก้าวหน้าบุคลากรทางแพทย์ต้องอัปเดตเสมอ วันที่ 13 ถึง 15 กันยายน ห้ามพลาดเลยนะครับ กับงานอัปเดตความรู้ทางการแพทย์ระดับโลกจะจัดมาอยู่ที่ประเทศไทยครับ งานมีชื่อว่า Medical Fair Thailand 2023 นะจัดที่ไบเทคบางนา งานนี้หมอบอกเลยนะครับ ใครที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือเป็นผู้ประกอบการอยู่ในอุตสาหกรรมการแพทย์ พลาดไม่ได้นะครับ เพราะงานนี้จะเป็นการรวมตัวเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงการดูแลผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากทั่วทุกมุมโลกมาอยู่ที่ประเทศไทยให้แล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าการแพทย์ของประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็น top top ของโลกเลย ประเทศไทยเรายังมีการพัฒนาเทคโนโลยีของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องมือ อุปกรณ์ บุคลากรทางแพทย์ หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์ ยา เวชภัณฑ์ และการบริการสุขภาพด้านอื่นๆทำไมถึงต้องมางานนี้นะครับ เพราะงานนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตข้อมูล นวัตกรรม เทคโนโลยี การบริการด้านการแพทย์ทุกด้านเลย งานนี้ยังมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น AI เข้ามาช่วยในการ screening อาการ เพื่อวินิจฉัยโรคแบบง่าย แม่นยำ และเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้าในการ healing wound หรือประสานแผลให้หายเร็วขึ้น 3 เท่า หรือการใช้ imaging หรือ diagnostic tools ต่างๆ ในการช่วยรักษาโรคลำไส้แปรปรวน ซึ่งงานนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่จะได้มาเข้าร่วมในการ